สิได้ใช้หนี้เขาพี่น้องเอ้ย มีพอได้ใช้กินไปเสิร์ฟมื้อซื่อๆ บ่ได้มีเป็นก้อนพอได้ใช้หนี้เขา ก็เลยได้เบิกเขาบ่เซาจักเทื่อ เบิกเขาก็ส่งไปทางบ้าน บ่ได้เบิกเขามานำละ เบิกเขาก็ส่งไปให้ทางบ้านเบิด ช่วงหลังนี่ไคอยู่น้องไปบวชแล้ว บ่มีคนมาก่อกวนไง ตัวนี้ก็มีต้นงาน มีกระโปรงตัวหนึ่งซื้อมาบ่นุ่งจักเทื่อ บ่มีหม่องไปหม่องทางใดเนาะ อีกตัวหนึ่งน่ะนุ่งไปอยู่ นุ่งเข้าวังตัวหนึ่งน่ะ ตัวหนึ่งได้นุ่งอยู่เทื่อสองเทื่อพี่น้อง นี่ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนั่นซื้อมาบ่ได้นุ่งจักเทื่อ สิเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อ ตัวนี้ได้นุ่งอยู่นี่ เบิ่งเด้อแม่บัง เดี๋ยวให้เบิ่ง ว่าทันได้ล้างหน้าดอก แต่ว่าใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ตัวนี้ซื้อมาได้นุ่งสองเทื่อ จะว่าจักปีจนได้นุ่งสองเทื่อพี่น้อง กระโปรงตัวนี้ อีกกระโปรงตัวหนึ่งซื้อมาบ่ได้นุ่งจักเทื่อ ตั้งแต่พัดซื้อมาบ่เคยได้นุ่งจักเทื่อ บ่ได้ออกไปทางใด เนี่ย ตัวนี้ได้นุ่งอยู่นี่ ตัวนี้ล่ะนุ่งเข้าวัง นุ่งเข้าวังกับกระโปรงอันที่ว่าซื้อมา 1,000 กว่าบาทนั่น อันนั้นได้นุ่งเข้าวัง อันนี้ก็ได้นุ่งเข้าวัง นุ่งไปรับอันเป็นนั่น เขาเอิ้นเป็นนั่นจิตอาสานั่น ไปเฮ็ดจิตอาสา กระโปรงตัวนี้นุ่งเข้าวัง ได้นุ่งสองเทื่อกระโปรงตัวนี้ กระโปรงอีกตัวหนึ่งก็ได้นุ่งอันสองสามเทื่อที่จำได้ ไปนุ่งไปเต้นกับอันบนเวทีอยู่อันนั้นแหม อยู่กระทรวงน่ะ พอดีงวดนั้นนั่นมันถูกรัฐประหารเนาะ ก็เลยเขามาจัดงานอยู่กระทรวงนั่นน่ะ ก็เลยได้ขึ้นไปเต้น พ่อเฒ่าอิหยังน้อ อยู่อีกอยู่ช่องหนึ่งเพิ่นว่าข้อยก็ไปเล่นดนตรีอยู่แต่มื้อนั้นว่าซั่นว่า เลยว่าเจ้าเห็นข้อยบ่ซั่น ข้อยเต้นคู่กับพ่อใหญ่อันหนึ่ง อั่น รัฐมนตรีน่ะว่า ข้อยเต้นกับเลา ข้อยใส่กระโปรงเขียวๆ คันผู้ใดมีรูปข้อยก็สิจำข้อยได้อยู่ดอกติ เพราะว่ากระโปรงอั่น กับเสื้อตัวข้อยนุ่งไปเต้น อั่น กับเขาเจ้าก็มีอยู่ คันผู้ใดได้ถ่ายไว้ คันลูกข้อยไปติดนำ ติดอยู่ดอก เพราะว่าคนถ่ายหลาย แต่ว่าของข้อยนั่น ให้หมู่ถ่ายให้ ก็โทรศัพท์หมู่จักไปทางใด เขาถ่ายให้ข้อยอยู่ แต่ว่าเขาบ่ได้ส่งให้ข้อย ก็เลยพังไปเบิดแล้ว ตอนนั้นข้อยบ่ค่อยมีโทรศัพท์ ตอนนั้น โทรศัพท์ข้อยบ่ค่อยมีตอนนั้น อ่ะ ส่องกล้องเอา ส่องกระจกมันบ่เห็นหุ่ง ส่องกล้องเอาพี่น้อง มันเป็นคือกระจกส่องเงาเฮานี่ ทานั่น ทาแป้งเอาแม่บังเอ้ย ขอบคุณแม่บังหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจ เห็นแม่บังมาข้อยก็ดีใจ ดีใจ พอได้มีหมู่ปากหมู่เว้า หลังบ้านคนนั่นเข้าไปคอมเมนต์เป็นร้อย ของข้อยก็ อันลงไลฟ์เขาเจ้าก็ไปเบิ่งให้อยู่ 200-300 อยู่ดอก แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาเจ้าบ่เข้ามาคอมเมนต์ซื่อๆ ก็ได้คอมเมนต์จากแม่บังแหน่ จากอัน FC บางคนก็มาคอมเมนต์ให้ ก็ไคอยู่ ได้ส่ำนี้ก็เอาแล้วพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ดีเบิดนั่นล่ะ แต่บ่ได้คอมเมนต์จักคน